แล้วก็วันนี้จะมาบรรยาย จะเรียกว่าธรรมิกถาช่วงเช้า ก็เรียกว่าใบไม้ กับต้นไม้นี้เหมือนเสมือนคนคนเราลำต้นนั้น เหมือนกับ แข้งขาเรา แต่ลึกลงไปนั้นถ้า ด้านข้างล่างคือ แก่นราก คือรากแก้วนั่นคือ จิตใจของพระพุทธศาสนาหรือจิตใจของเราที่เรา จะควรขุดลึกเข้าไปอีกว่า จะทำอย่างไรให้ชีวิตเราดำเนินอย่างมีความสุขเราก็ต้องขุดลึก ด้วยเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันนี้แม้จะเกิดเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรามีธรรมะอยู่ภายในตัวเองอยู่แล้วทุกคน เอาธรรมะมาประยุกต์ใช้อยู่ทุกวันทุกวัน ความเดือดร้อนมันจะ ลดไป ทุเลาบ้าง ไม่มากก็น้อย ฉะนั้นคนเราก็เหมือนกับต้นไม้ ถ้าต้นไม้ไม่มีการ รดน้ำไม่มีการพรวนดินไม่มีการเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้หรือถึงจะอยู่ได้ก็อาจจะไม่เติบโตอาจจะอยู่เพียงแค่ เท่านี้เหมือนแค่นี้ ฉะนั้น คนเราก็ต้องเหมือนกันเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะธรรมะนี้ เป็นสิ่งที่ยิ่งกว่าปุ๋ยยิ่งกว่าน้ำที่มาชโลมจิตใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการได้ รสแห่งพระธรรมเนี่ยย่อมชนะรสทั้งปวงแล้วก็การให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยย่อมชนะการให้ทั้งปวงถ้าเรารู้จักให้ และรู้จักมาศึกษาในรสพระธรรม เราจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนต้นไม้ เติบโตไปเรื่อยๆไม่มีวันตาย คนเราก็เช่นเดียวกัน ต้องศึกษาแก่นของพุทธศาสนาให้ถึงพระพุทธศาสนาโดยถ่องแท้ ฉะนั้นเราก็จะเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไป พูดก็ไม่เห็นแก่ว่าโอ้กูพูดถูกประมาณนั้นหรือเราพูดถูก บางคนอื่นพูดผิดเราก็จะไม่เห็นความผิดแบบนั้นเราจะเห็นแต่ว่าเขาก็พูดถูกไปอีกส่วนหนึ่งเราก็พูดไปถูกอีกส่วนหนึ่งฉะนั้นเราจึงมองหน้ากันได้ ก็วันนี้ขอจบการบรรยายธรรมเพียงเท่านี้ขอเจริญสุขเจริญธรรมสาธุ